สวัสดีครับมิตรสหาย สวัสดีครับ คลิปนี้ร้านสหายฟูแคมป์จะมารีวิว มีดในตระกูลเคบาครับผม ซึ่งมีดที่จะมารีวิวในวันนี้จะมีด้วยกันสาม สามเล่มครับผม ซึ่งเราจะมาลองคมกันครับ คมของมีดสามรุ่นนี้ ว่าจะมีความคมขนาดไหนโดยการตัดกระดาษครับ ตัวนี้เป็น ร้อยยี่สิบ ปีของเคบาครับผม Limited Edition ครบรอบ ร้อยยี่สิบ ปีเคบาครับตัวนี้ใบเจ็ดนิ้วครับ ส่วนเหล็กก็เป็นเหล็ก High Carbon หนึ่งศูนย์เก้าห้าครับผม ด้วยกันทั้งสามเล่ม คือเหล็กตัวเดียวกันครับ ส่วนเล่มที่สอง ที่จะมาทดสอบครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามพลาสติกสีดำ ตัวนี้เป็นใบหยักครับผม เห็นไหมครับ ใบหยัก ใบหยัก ส่วนปลายก็ปลายทันโตะครับผม ความยาวใบก็เจ็ดนิ้วเหมือนกันกับตัว ร้อยยี่สิบ ปีครับ ตัวนี้ก็จะเอามาทดสอบตัดกระดาษ เอ สี่ เหมือนกันครับ ดูคมมันว่าคาร์บอนหรือคาร์บอนหนึ่งศูนย์เก้าห้าตัวนี้จะโอเคไหม แต่ว่าด้วยชื่อชั้นของเหล็กตัวนี้จะคมมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกัน ครับตัวสุดท้ายน้องเล็กครับ ใบห้านิ้วครับผมตัวนี้ ใบทันทันโตะครับผม ใบทันโตะตัวนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองคมกระดาษกัน ว่าตัดกระดาษแล้วโอเคไหม ลองจากตัวเล็กก่อนครับ เหล็กคาร์บอนหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับก็ถือว่าโอเคครับผม ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กัน ตัวเจ็ดนิ้วครับผม ใบหยัก ใบหยัก ปลายทันโตะครับผม เจ็ดนิ้ว ครับ ลองคมกันก็ถือว่าโอเคครับ เอาละครับ เล่มสุดท้าย Limited Edition ครบรอบ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของเคบาครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โอเคครับ ถือว่าความคมของเหล็กเบอร์ หนึ่งศูนย์เก้าห้า ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ครับ สมแล้วครับ สำหรับเหล็กเบอร์นี้ หนึ่งศูนย์เก้าห้า โอเคครับผม คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ร้านสหายฟูแคมป์ด้วยนะครับผม โอเคครับมิตรสหายขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ